จิรภัทรคว้าชัย 2 race พร้อมเหมา 2 โพเดียม ในศึก Honda Academy 2023 สนามแรกพัทยา ไอโฟน จิรภัทร สมสุขบดี หมายเลข 2 นักบิดจิ๋ว จากโครงการปั้นเยาวชนสู่นักแข่งในระดับโลก Honda Race to the Dream บิดคว้าชัยการแข่งขันสนามแรก race ที่ 2 Honda Academy 2023 และเป็นการเหมาโพเดียม 2 race ติดต่อกัน ประเดิมสนามแรกที่สนามพีระปาร์คพัทยา สำหรับการแข่งขัน Honda Academy 2023 ต้องประชันฝีมือด้วยการแข่งรถ Honda NSF 100 โดยการแข่งขันทั้งสิ้น 2 race และใน race 2 นี้ จิรภัทร สมสุขบดี นักบิดจิ๋วจาก Honda Academy ที่โชว์ผลงานมาดีโดยตลอดตั้งแต่ฤดูกาลก่อน และฟอร์มดีต่อเนื่อง มาจนถึง Honda Academy 2023 สนามแรกในปีนี้ โดยในการแข่ง race ที่ 2 น้องไอโฟนสร้างผลงานต่อเนื่อง บิดนำและคว้าชัยชนะไปครอง ตามมาด้วยตะวัน พิมาพจนาอารี หมายเลข 15 และโพเดียมอันดับ 3 ได้แก่ โนวาพัชระ อิมอรุณ หมายเลข 5 สำหรับไอโฟน จิรภัทรได้สร้างผลงานยอดเยี่ยมในรายการนี้ตั้งแต่นัดเปิดสนาม โดยสามารถคว้ารองแชมป์สนามนี้ตั้งแต่ race แรก และคว้าแชมป์ใน race ที่ 2 อย่างต่อเนื่อง สำหรับการแข่งขัน Honda Academy 2023 สนามที่ 2 จะมีขึ้นอีกครั้ง ระหว่างวันที่ 6-7 พฤษภาคมนี้ ที่สนามไทยแลนด์เซอร์กิต นครปฐม รวมทั้งสิ้น 2 race